ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแปลเพลงแบบเฉพาะกิจสุดๆ เขามีซับแปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว
어디라도 room.
อาชีพการแปลเพลงของเรายังจำเป็นอยู่ไหม
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ตอนนี้พี่ตาอยู่ซานโตรินีนะคะ ประเทศกรีซนะคะ แล้วก็พี่ตาก็เห็นว่ามีเพลงใหม่นะของ Taeyang featuring กับลิซ่า ก็เลยมาแปลเพลงให้ฟังแบบรวดเร็ว โอ้โห อยู่ต่างประเทศพี่ตาก็รีบทำแบบสุดแบบจุกนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันเลยแล้วก็ล่าสุดไปเห็นว่าในเพลงอะใน MV อะเราลองกดเข้าไปดูสิเขามีซับแปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยเรายังจำเป็นอยู่ไหม อาชีพการแปลเพลงของเรา
ยังจำเป็นอยู่ไหม
แต่ทีนี้พอไปดูท่อนที่ลิซ่าแรปเนี่ยเขาไม่มีแปลไทยเราก็เลยว่าเฮ้ยอาชีพเรายังจะเป็นอยู่จ้า เพราะฉะนั้นก่อนจะไปดูแปลเพลงกันกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ช่องพี่ตาให้หน่อยนะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะพี่ตาขอแปลเป็นท่อนที่น้องลิซ่าร้องละกันเพราะเขาไม่ได้มีแปลไทยมาให้นะจ๊ะต้องขอแบบบอกกล่าวกันก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยเขาจะเปรียบความรักเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ ความเร็ว ความแรงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นธีมของเพลงนี้ อย่างชื่อเพลง Shoong เนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือมันเป็นเหมือนแบบชูภาษาเกาหลีนะเหมือนแบบบ้านเราก็จะเป็นแบบชูหรือว่ารุ่นภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบรุ่มนั่นเองนะคะ Shoong
Coming for you in the fast lane, got me all fired up, full gas tank.
Coming for you in the fast lane ฉันซิ่งมาหาเธอด้วยเลนด่วนอย่างที่บอกคือเพลงนี้เขาจะเทียบแบบพวกกริยาหรือว่าแบบคำนามก็จะเป็นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการซิ่งรถเลยนะฉันซิ่งมาหาเธอด้วยเลนด่วน Got me up fire up full gas tank เธอเนี่ยทำให้ฉันเครื่องติดเลย คือเหมือนแบบเครื่องติดในที่นี้ก็คือเป็นอารมณ์ด้วย แล้วก็เทียบเป็นเหมือนแบบว่าถ้าเป็นรถยนต์ก็คือแบบอุ้ยทำให้แบบเครื่องติดบรึ้มเลยนะคะแล้วแถมฉันเนี่ยเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยค่ะ คือฉันเนี่ยแบบ ประมาณนี้เลย ฉันแบบพร้อมเต็มที่สู้เวอร์
Put the pedal to the floor when I hit the door. Give me everything you got, like the bank is out.
Put the pedal to the floor when I hit the door เหยียบคันเร่งมิดพื้นเลยการเหยียบคันเร่งมิดพื้นก็แสดงว่าเราขับรถเป็นไง เร็วแบบสุดๆด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ แล้วก็ when I hit the door ก็คือเมื่อเวลาที่ฉันไปถึงหน้าประตูแล้วอะฉันยังแบบยังมาแบบเร็วอะฉันมาหาเธอแบบเร็วแบบเร็วสุดอยากเจอจัดๆนะคะ Give me everything you got like the bank is old ก็คือคำว่า give me everything you got เนี่ยคือถ้าความหมายตรงตัวก็คือแบบมีอะไรให้มาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบสิ่งของ everything ก็สามารถแบบหมายถึง things ที่เป็นสิ่งของได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับเรื่องความรักก็จะหมายถึงว่าอยากแบบให้เธอเต็มที่กับฉันเลย ให้เธอแบบ รักฉันให้เต็มที่ให้เธอแบบใส่เต็มกับฉันเลย ให้เหมือนกับติดหนี้ธนาคารคำนี้แปลว่าติดหนี้ธนาคารก็แอบขำๆนิดนึงแต่ว่ามันเป็นคำที่มันจะไปคล้องจองกับคำในบาร์หน้านั่นเองนะคะ ก็แบบเหมือนให้เธอแบบมีอะไรก็ให้ฉันมาให้หมดเหมือนกับว่าเธอติดหนี้ธนาคารแล้วเธอต้องใช้หนี้อ่ะให้มาให้หมดเลย
Yeah, you pull up in a Lambo, that drip that shit like candles.
You pull up in the Lambo เธอขับ Lambo มาจอดคำว่า pull up เนี่ยแปลว่ามาจอดนะคะ เออ หรือว่าแบบมาถึงแล้วอะไรเงี้ย เหมือนว่าเราขับรถไปรับเพื่อนแล้วเราก็แบบมาถึงแล้ว แล้วก็ pull up เออ with the drip that shit like candles ก็คือคำว่าเป็นการเล่นคำ คือท่อนแรปของน้องเล่นคำเยอะมาก พี่สาวต้องแปลเยอะมากนะคะคำว่า drip เนี่ยความหมายตรงตัวก็คือหยด หยดติ่งติ่งน้ำหยดติ่งติ่งแต่เป็นสแลงแปลว่าความเท่ ความ swag ความแบบแบบอย่างน้องลิซ่าอย่างเงี้ย drip เออคือจะมีความเท่นะคะเขาก็เลยบอกว่าเธออ่ะเป็นแบบเท่มาก เท่หยด เท่หยาดเยิ้ม เท่อย่างกับเทียนที่หยดติ่งเลย ก็คือก็เล่นคำ drip ที่หยดแล้วก็เทียนเหมือนเวลาเราจุดเทียนอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบแว็กซ์ที่มันโดนไฟมันลนน้ำตาเทียนมันก็จะไหลหยดออกมานั่นแหละเขาก็เล่นทำหยดติ่งความเท่เทียนหยดติ่งนั่นเองค่ะ
I lose my grip with a handle.
And I lose my grip with the handle ฉันเนี่ยเสียการควบคุมตัวเองเลย สำนวน lose someone's grip เนี่ยแปลว่าเสียการควบคุม เสียการควบคุมอารมณ์ เสียการควบคุมสถานการณ์ ถ้าไปแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆก็เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ อะไรประมาณนี้ เวลาเจอเธอเนี่ยเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เลย เออ with the handle เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนแบบอะไรที่ฉันเคยควบคุมได้ อะไรที่ฉันเคยแบบเป็นคนแบบมีมาดอะเวลาเจอเธอมันก็เก็บทรงไม่อยู่เลย แล้วก็เป็นการเล่นคำเกี่ยวกับรถอีกนะคะ grip ตรงนี้ก็หมายถึงแบบพวงมาลัยอีก เออ
I choose you over the bando.
And I'll choose you over the bando และฉันเนี่ยก็เลือกเธอ แทนที่ที่จะไปเลือกคนที่หน้าตาดี เออ จริงๆ ประโยคนี้ไม่ชัวร์100%แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้คำว่า bando เนี่ยคิดว่าน่าจะหมายถึงแบบถ้าในกลุ่มเนี่ยมันมีหลายๆคนแล้ว doe หมายถึงแบบกวางเพศเมียคนที่หน้าตาดีเนี่ยฉันน่ะไม่ได้เลือกเขาฉันน่ะเลือกเธอ แทนที่จะไปเลือกคนที่ดูแบบดูดีพวกเธอมันเลิศกว่าพวกนั้นน่ะเออฉันเลือกเธออ่ะมันแบบอาจจะไม่ได้หน้าตาดีที่สุดแต่มันเร้าใจอ่ะแม่มันเร้าใจ
My engine on fire, you could never guess well how you move round the curves, make me ooh.
คือน้องแรปเร็ว พี่สาวก็ไม่รู้ว่าจะหยุดท่อนไหนเลยทีเดียวนะคะ You keep my engine on purr เธอทำให้เครื่องฉันติดส่งเสียงเพรเลย คือเสียงเพรคือเหมือนเสียงแมวที่เวลามีความสุขมันจะเพอใช่ไหมคะ คือเธอทำให้ฉันเครื่องติด แต่เครื่องฉันไม่ได้ส่งเสียงแบบบรื่นๆนะจ๊ะส่งเสียงเพลอเพราะว่าพอเธอทำให้ฉันเครื่องติดปุ๊บฉันมีความสุขไง ฉันแบบเพลินฉันแบบ เลยเออ You could never get swerve ไม่มีอะไรมาทำให้เธอหักเลี้ยวไปจากฉันได้ swerve เนี่ย ถ้าเป็น verb ในเรื่องของการขับรถก็จะเป็นการหักหลบ หักเลี้ยว หักล้อ หักมุม หักโค้งนั่นเองค่ะ How you move round the curves ลีลาที่เธอเล่นกับทรวดทรงองค์เอว อันนี้ก็เล่นคำอีกแล้ว มีความหมาย 2 อย่างก็คือ curve ในที่นี้เนี่ย สามารถหมายถึง curve ของผู้หญิงอ่ะหน้าผมนมโพกเนาะทรวดทรงองค์เอวเหมือนเวลาแบบที่ผู้หญิงกับผู้ชายเขาเต้นด้วยกันบางทีมันจะมีการแบบ เออแบบทรวดทรงไปด้วยกันแบบลีลาของเธอที่เล่นกับทรวดทรงของผู้หญิงเนี่ย และในความหมายหนึ่งก็คือ curve ในที่นี้ก็หมายถึงโยกเข้าโค้งลีลาการโยกเข้าโค้งของเธอลีลาการตีโค้งของเธอเนี่ย make me ooh ก็คือลีลาการเข้าโค้งหรือว่าลีลาการแบบเออทรวดทรงองค์เอวของเธอเนี่ยมันแบบทำให้ฉันร้อง ooh
You got that thing that I want, oh, you love hit the spot and you never should stop, baby.
เออ มา you got that thing that I want เธอมีสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่แบบว่าเขามีเงินที่ฉันต้องการ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่เป็นของ แต่หมายถึง ถ้าเกิดในแง่ความรัก you got the thing that I want ก็คือเธอคือคนที่ใช่ เออ he got the thing that I want ก็คือแบบผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ใช่ของฉันเลย Know your love hit the spot Know your love ก็คือเธอเนี่ยช่ำชองในลีลารักของเธอว้าวพูดแล้วเสียวเลย เธอเนี่ยช่ำชองในลีลารักของเธอ hit the spot แบบเข้าเป้าเหมาะเหม็ง คือคนนี้คืออาจจะไม่ใช่คนที่หน้าตาดีที่สุดแต่เป็นคนที่ลีลาแบบมันใช่เลย and you never should stop และเธอไม่ควรที่จะหยุดอีกเลย คือแบบอะไรก็ตามที่เธอเก่ง อะไรก็ตามที่เธอช่ำชองอยู่ตอนนี้อย่าหยุดจ้ะ เลิศ baby Shoong ที่รักวุ้นบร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 ุ้น ไปต่อเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะยาวๆวุ้นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นท่อนแรปของน้องนะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆว่าทั้งเพลง Taeyang เขาแบบโอ้ร้องแปลว่าอะไรแนะนำเข้าไปดูใน MV เข้าไปปั่นวิวใน MV ได้คือ ถ้ามันมีแบบแปลภาษาไทยอยู่แล้วพี่สาวรู้สึกว่าเขาก็แปลมาได้ดีแบบมันเป็นแบบ original มาจาก MV ของเขาอะไรเงี้ยพี่สาวก็ไม่อยากจะไปแบบเออนั่นนี่แต่ว่าอันนี้มันไม่มีแปลพี่สาวก็เลยเออจัดมาให้ทุกคน แล้วนี่เลยแบบการเต้นการแรปของเต้าลิศมากคือน้องอะอย่างที่รู้เราน้องเต้นดีแรปดีทุกทุกครั้งที่เห็นผลงานใหม่ๆของน้องอะไม่เคยผิดหวังเลย รู้สึกว่าเฮ้ยน้องแบบเต้น
ปังมาก
แล้วแบบ Taeyang ก็คือแบบตัวพ่อในด้านการเต้นน่ะ มันเป็นการโคจรมาเจอกันที่มันแบบโอ้ว้าวแล้วสังเกตนะว่าลิซ่ามีท่อนแรปหลาย ๆ ท่อนในหลาย ๆ เพลงที่พูดเกี่ยวกับเรื่องรถ พูดถึงเกี่ยวกับความเร็ว ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทั้งความชอบของน้องด้วย หรือว่าอาจจะเป็นธีมที่เขาวางไว้ให้น้องดูเป็นแบบว่าสาวเปรี้ยวสาวแบบสวิชวาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะตั้งแต่เพลงแรก ๆ เลย Boombayah
달려봐 달려봐 오빠야 램보.
Lambo เออก็หมายถึง Lamborghini นั่นเอง ไปจนถึงไอศกรีม
봐 미친 미친 듯한 To win my life for
ลาฟารานั่นเองก็เฟอร์รารี่ ลิ้นพันกันแล้ว ล่าสุด shut down
Better we go 205, shut it down.
Pedal we go 205 นั่นเองก็คือเหยียบคันเร่งไปเลย เหยียบไป 205 เลย เฮ้ยเขาก็มีธีมของเขา น้องก็จะดูเป็นสาวเปรี้ยวสวิสวาร์หรือว่าจะมีแบบสปอนหรือว่าเป็นสัญญาอะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ Blink ตัวจริงก็มาบอกพี่สาวด้วยนะคะ พี่สาวก็เป็นคนที่ติดตามท่านหนึ่ง แต่ก็ไม่กล้าพูดหรอกนะว่าเป็น Blink อะอย่างพี่สาวไปดูน้องๆที่โคเชล่า คนก็แบบว่าโอ๊ยพี่ตาเป็น Blink แล้วเป็น Blink แล้วแบบเอาพูดตรงๆนะชื่นชมแล้วก็ติดตามอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแบบโอ้ซื้อบงซื้ออะไรขนาดนั้นแต่ก็ชื่นชมและติดตามแต่ก็ยังไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็น Blink เพราะว่าเขินรู้สึกว่าไม่เคยเข้าวงการทำตัวไม่ถูกก็ขอเป็นคนที่ติดตามอยู่ไกลๆแล้วก็ support ตรงไหนได้ทำคอนเทนต์ support ได้ตามไปดูแบบเท่าที่จะทำได้ก็ support น้องๆนะคะ ดูพี่ตาเสร็จก็ไปปั่นวิวกันต่อแล้วพี่ตาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe พี่ตาด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.